อุทกภัยใหญ่ปี 2538 เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ประเทศไทย ปี 2538 พายุหลายลูกกระหน่ำพัดถล่มเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนสิงหาคม และยิ่งหนักมากขึ้นจากอิทธิพลของพายุโอลิส จนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น โดยเฉพาะที่แม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนเอ่อล้นและเข้าท่วมกรุงเทพมหานครในที่สุด จากเหตุการณ์ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทรงพบว่าข้อมูลน้ำขาดการบูรณาการ จึงได้พระราชทานพระราชดำริ ให้นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลน้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5 หน่วยงาน กรมชลประทาน กรมอุตุนิยมวิทยา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร และสำนักงานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พัฒนาเป็นเว็บไซต์ทรงงานส่วนพระองค์ Weather 901 ทรงใช้งานเว็บไซต์นี้เป็นประจำทุกวัน เพื่อทรงติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำและระดับน้ำจากการระบายของเขื่อนต่างๆ ที่จะไหลลงมาสู่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร เกิดเป็นคลังข้อมูลน้ำครั้งแรกของประเทศไทยในปี 2545 หลังเหตุการณ์อุทกภัยในปีพุทธศักราช 2554 รัฐบาลเห็นความสำคัญของการมีข้อมูลระบบสารสนเทศ ที่พร้อมเพื่อการตัดสินใจรับมือกับภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ จึงมอบหมายให้ดำเนินการพัฒนาระบบคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ ในปี 2555 พัฒนาระบบคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ รวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลในระยะแรกจาก 12 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านทรัพยากรน้ำและภูมิอากาศ พร้อมสำหรับใช้ติดตามและคาดการณ์สถานการณ์ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพ จากจุดเริ่มต้นในปี 2555 มาจนถึงปัจจุบัน เราคือคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติที่รวบรวมข้อมูลน้ำขนาดใหญ่ มีข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึง 52 หน่วยงาน ที่พร้อมจะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำในทุกๆด้านของประเทศ รวมทั้งได้มีการวิเคราะห์และคาดการณ์สถานการณ์น้ำตั้งแต่ฟ้าถึงทะเล เกิดการเตรียมการรับมืออุทกภัยและภัยแล้งล่วงหน้า และเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และคลื่นซัดฝั่งได้อย่างทันท่วงที ดังเช่นในเหตุการณ์พายุปาบึกที่ผ่านมา
เราได้ร่วมกันสร้างคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติเป็นเวลากว่า 10 ปี ใช้สนับสนุนการทำงานภาครัฐและเอกชนมาหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการบริการข้อมูลให้กับประชาชน ใช้ข้อมูลสนับสนุนการพัฒนางานศึกษาโครงการต่างๆของหน่วยราชการ และการบริหารจัดการภัยพิบัติ ในเหตุการณ์อุทกภัยภาคใต้เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 นับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการนำข้อมูลไปใช้ในพื้นที่ในการเตรียมรับมือภัยพิบัติให้กับพี่น้องประชาชน โดยทุกหน่วยงาน ทุกฝ่ายได้ร่วมกันใช้ข้อมูลในการปฏิบัติงาน ช่วยเหลือประชาชน ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการเกิดภัยได้อย่างทันท่วงที ข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำนับเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความสำเร็จนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของเราในฐานะสมาชิกคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ
และไม่ว่าภัยพิบัติจะกลับมาอีกกี่ครั้ง ด้วยคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติที่เรามีร่วมกัน จะทำให้เราผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันได้
จะเป็นตาให้เรามองเห็นอนาคตได้ ในระยะสัก 72 ชั่วโมงเนี่ย ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป ทั้งป้องกันทั้งบรรเทาแล้วก็การช่วยเหลือ นะครับ แล้วก็ลดผลกระทบได้อย่างทันท่วงที
จากเดิมนั้นผมเพียงแต่ได้ของการแจ้งเตือน แล้วก็คาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ณวันนี้เนี่ย สามารถบอกเราได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และภัยจะถึงพวกเราเมื่อไหร่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอุทกภัย
ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ข้อมูลที่ได้มีความแม่นยำ และพร้อมส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุด ในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อบรรเทาภัยพิบัติที่เกิดกับประชาชนทุกคนอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของเรา ในฐานะสมาชิกคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ